หมอนา ล้างพิษกาย สลายพิษใจ มีของดีมาฝาก ไปดูกันค่ะ วันนี้หมอนาจะพาท่านมารู้จักอันตรายของการสักยันต์ การสักยันต์มีวัตถุประสงค์ในด้านของไสยศาสตร์ ที่จะทำให้มีโชค แคล้วคลาดปลอดภัยหรืออยู่ยงคงกระพัน โดยเชื่อว่ารูปแบบของการสักลายหรือยันต์แต่ละชนิดจะให้คุณค่าที่ต่างกัน และผู้ที่สักยันต์จะต้องปฏิบัติ เช่น ถือศีลห้า ห้ามด่าบิดามารดา ห้ามลบหลู่ครูบาอาจารย์หรืออื่นๆ หากไม่ปฏิบัติตามก็จะทำให้เกิดอันตรายต่างๆได้ เรามาดูตัวอย่างของการสักยันต์ที่ไม่
มีท่านเทวดาเขาจะเท่าที่จำได้มีเรื่องสักยันต์จึงทำให้สุขภาพไม่ดีการงานการเงินติดขัดหายใจไม่ค่อยสะดวกเกี่ยวข้องโดยตรงไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยเคยเอ่ยขานเลยบอกแล้วสินะว่าใครสักอะไรอยู่ในตัวนั่นแหละครับนานๆเข้าหนาแหละท่านแลอันศีลธรรมไม่มีในตัวนั่นศีลนั่นหนารักษาไม่ครบเอ่ยภาวนาก็ไม่มีด้วยนั่นแหละจึงทำให้แถธาตุในตัวนั่นแหละหนาปั่นป่วนเจ็บปวดตัวแหละคราต่อไปหนาอาจบ้าคลั่งได้นั่น
ก่อนจะไปสักยันต์ควรพิจารณาให้ดีก่อน หากปฏิบัติไม่ได้ก็ไม่ควรจะไปสักยันต์ เพราะหลังจากการสักยันต์ไปแล้ว ถ้าไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดของสำนักนั้นๆ มีอันตรายกว่าที่คิด หากท่านชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอบคุณค่ะ